มาอีกแล้ว ครัวอ่อนอัวครัวยายสำลีจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
แต่ว่า
ไข่มดแดงงามงามส่วนเอาบอกเพิ่นเบิ่งเนี่ย
ปาดสมางามแท้อ่อย
แง่เองมานะแม่
อืม
ซื้อเท่าไหร่เนี่ย
แย่ จะมาแย่เองเถอะเว้ยเพิ่นรู้อยู่ว่าว่าแย่เองดอกนาแบบนี้
ซื้อจักบาท
ซื้อมาหาลอยงามงามค่ะสะอ่อน
ปาดแพงปานนี้มันก็ซื้อหรืออ่อย
อ้าวแนวนี้มันได้กินเด้อ
อืม
อ่าไข่เจียวไข่มดแดงค่ะโซนกินว่าไข่เจียว
อุ้ยไข่เจียวแค่บะแดงซื้อๆกะอัดติเดี๋ยวนี้
อัดแล้วเนาะอัดเดี๋ยวมันเบิ่งผู้ลังพ้นเพิ่นน่ะสิสะอ่อนอยากสะอ่อนไข่มดแดงน้ำจ้ะฮะ
คนที่กินว่าเป็นได้ที
ทอด
กินบ่
ทอดไข่มดแดงใส่ไข่ติ
ไข่แซงไข่มดแดงนี่ล่ะ
คือก้อยหยิบได้เด้อนะแม่เนาะ
โอ้ยก้อยดิบเอาเปียงละอ่อย
น้องอะอยากกินไข่เจียวน้องอะว่าอยากกินดิบ
โอ้ยแต่กูกินมาแต่ใดเท่าใดก็ปานนี้ก็ได้เก้าสิบเอ็ดปี
ไม่เห็นเป็นหยังมาที่แม่
กูว่าเห็นเป็นหยังใดไม่แต่อยู่ดีไม่แห้ง
ให้กินแบบไข่เจียวสักก้อนเถอะก้อยก็กินได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้อยากกินเป็นไข่เจียวค่ะรสนิดหน่อย อืม
เออ
อันเนี้ยนี่ขอบ่ใส่เด้อค่ะ
สุรสอ่ะ
จ้า
ย่างกับบ่แซ่บแม่
บ่บ่
ก็กระทาถึงบ่ใส่สุรส
บ่นัวดอก
ใส่ติ
ใส่สุรสมันนัวดีจังอย่างนี้ด้วย
น้อยเดียวเด้อค่ะ อืม
บ่ใส่สุรสย่างกับบ่แซ่บ
บ่บ่
โอ้ยไข่มดแดงจะสะอ่อน
แม่แล้วเขาก็
จ้ำจ้ำ
ปะ
อันนี้ที่เขาล้างแล้วเขาก็ใส่เลยสิ
ใส่เอา
ใส่เลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยล้างตั้งแต่เฮ็ดพุ่นแล้วพุ่นน่ะเขาจะ
เออ
เอา
ท้ายด้วยว่าทักจักบาทเนี่ย
เอาอัน
สะอ่อนเพิ่น
เอาไข่มดแดงลงมันก็สิบ่นัวเอาผงลงอีกนะนะ
ว่าให้ท้ายดอก เฮ้ย
ว้ายอาหารลงแล้วเด้อค่ะ
อืม
ลงแล้วเด้อค่ะคุณยายอืมตั้งกระทะไว้ก่อนสิได้ฮ้อน
เออเน็ตไก่เฮ็ดแต่มันแซ่บๆนัวๆฉันด้วนเนาะ
นัวอยู่ใส่แล้ว <laughs> ผมชื่อรสใส่แล้วค่ะบางหันงามงามค่ะมาเบิ้งไข่มดแดงค่ะงามคักสะอ่อน
ไข่ดีอยู่เนาะแต่เขาได้
ไข่ดีอยู่แต่ว่าบ่ค่อยต้มปานใดเนาะนิดนึงเนาะโซนอืม
เออ เออ แม่นอีหลีนั่นล่ะ
คุณนะคะ
ต้นเพิ่นเห็นว่าแห้งว่า
เห็นเห็นพอแห้งแล้วเหรอแม่โซนนะคุณใส่เข้าไปเลยน้องหมายมากหลายๆค่ะ
เออ
น้องหมายมากกินไข่เจียวไข่มดแดงค่ะ
อืม
มากหลาย
ก็จะแซ่บถึงเนาะ
อืม
แซ่บซ้ำไหน
อืม แต่ซ้ำใดเนาะไม่โซนว่า
ก็ว่าใส่มันก็
ไฟฮอดแล้วน้องหมายเปิดไว้มั้งหันเด้จ้ะอู้สะอ่อน สะอ่อนหลายค่ะ สะอ่อนคักสะอ่อนคักไข่แตกกุกุแล้วโซน สะออนไข่มดแดงละพี่น้องเอ้ยปึ๊บมันสิกลับบ่ได้คุณอะไข่มดแดงมันแตก
อ่าไข่มดแดงแตก
ไข่มดแดงแตกค่ะ เพราะว่าไข่มดแดง ไข่มดแดงล้างน้ำแล้วมันเปียกหน้อยนึงค่ะ ไข่มดแดงแตกเด้อส่วนระวังเด้อ
เออ
ชนชนระวังมันกระเด็น
อยากดีใช่ป่ะ
เออคือแตกคักแท้ไข่มดแดงแตกปูปลาปูปลาค่ะ ไข่มดแดงล่างล่างน้ำเปียกน้ำก็เลยแตก แตกย้อนไข่ด้วยค่ะ แตกย้อนไข่มดแดง
ไปได้
หอมมาก ไข่เจียวไข่มดแดงจ้ะป๊าดคุณนะคะแบบแล้วเนาะของมากนะ
เป็นอีหยังเดี๋ยวเนี้
เจ๊หินเอาเบิ่งแล้วแล้วไข่เจียวไข่มดแดงของอีหลาก็ไม่โซน หอมคัก หอมคักก็สีแสบบ่ผู้ซนหอมคักซนหิวข่าวที่ไหนบุ
หอมหอมอ่อยแม่นอยู่คือว่าล่ะ
เห็นนะไป
หิวข้าว
หิวข่าวแล้ว ซ้ำนี่ละค่ะทอดไข่เจียวไข่มดแดงที่ซื้อไปกินข้าวแล้งกันค่ะ ไป